อีหลี
ส่วนนะ
สำลีลาวดีนางมักเรวตา
พี่นวลจันทร์
นั้น
อย่าเฝ้าไป
ผู้ใดรำตอนนั้นแม่
ใต้สวรรค์สันฟ้าก็
พี่นวลจันทร์กับพี่อันอาจบ่ลำ
อาสาปีนไป
ปล่อยมิตรฟ้อนเป็น เอาส่วนเป็น
ขอ ให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวันกลัว หัวใจทั้งสี่ห้องของนางม
อืมเสียงดี
อบให้พี่
เสียงดีคักเนาะ
ตราบจนชั่วชีวิต ร้อยพันปีของห่วงอายบางคนคิงหอยลูก ชายคนหู บ่เปลี่ยนแปลง
วันนี้ วันนี้เห็นบ่งวดนี้
พี่เอ๋ย รักอมตะได้ไม่ส่วนลีลาวดีกับกับเลวตาน่ะหลวงพี่หลวงพี่เลวัตค่ะลีลาวดีแน่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
หัวบ่ หัวบ่
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
มากอายหลายอีหลี มากอายหลายอีหลี
เอาลำเร็วบัดนี้ลำ
เหมือนดังลีลาวดีถวายชีวิ
เอาลำเร็ว
ตเร วตา
มันโง่เดียวกันเด้อเนี่ย
ถวายชีวิตเรวตา บูชารักหมดใจ บูชา รักหมดใจ ลำบากตรากตรำเพียงใด ขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างเอ้ย
บ่พญาติเราก็ได้แต่ว่าเรา
แม่โสนเบิ่งหลานด้วยลำในดอกกะลำ
อืมหันหลังมันค่อยม่วน
ว่ามันเป็น